นี่ไงนี่ไง
อ่ะหมูปิ้งคุณลูกโบตะ1,200อะจ้ะ
นี่เอาจากพี่ชายผมเลย
อืม ว่าไงสิ
อ่ะ
สวัสดีจ้า
ใช่เขาขายหมูเขาขายหมูปิ้งอ่ะ
อ่ะสนใจเอาว่าดีจ้ะ
ว่าไงจ๊ะ
ขายหมูปิ้งมาขายหมูปิ้ง
ขายหมูปิ้งจ้ะ ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
1,200
1,200รู้สึกว่าเดินข้างในไป500นะจ๊ะ
อ่ะไม่มีแล้วจ้าติ๋มเหมามาหมดแล้วเพราะว่านำเข้ามาใช่
อ๋ออีติ้ม อ๋อ
อ่ะ
ติ้มโดนกี่ชั่วโมงจ๊ะ
สนใจไหมจ๊ะ อ่ะถ้าเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
นะอ้าวโดนติดกี่นาทีจ๊ะ
อ่ะไม่ถึงชั่วโมง 1,000กว่านาทีเอง
อ๋อติดอะไรอ่ะ ติดฮะ
1,037 นาทีเอง
อ้าวแล้วเราไปทำอะไร1,000ก็37 นาที
ไปวิ่งเล่นแถวตึกปูนมานะ
หึ แล้วเราไปวิ่งเล่นทำไมแล้วทำไมวิ่งเล่นได้ขนาดนั้นนะ
วิ่งเล่นแล้วก็สรุปโอ้โอ้อะไรอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไปวิ่งเล่นเราไม่รู้เรื่องหรือไงจ๊ะ
ไม่รู้ว่าหมามีคนขุมอ่ะ
เอ้าแล้วเรามานานหรือยังจ๊ะ
มานานแล้วปกติก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนะเพิ่งกลับมา
แล้วเราไม่รู้ได้ยังไง เขาประกาศว่าแบบห้ามคนขึ้นตึกขึ้นตึกแล้วเราขึ้นไปได้ยังไง
อ่ะไม่รู้ว่าเพิ่งกลับมาไม่นานหายไปประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบวันแล้วอ่ะเพิ่งกลับมาไม่รู้อ่ะ
เอ้าแล้วเรามีแก๊งหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีแต่ขายหมูปิ้งนะ1,200
โอ้โห แล้วเรารู้จักคนเรียก KS ไหมจ๊ะขึ้นไปจกอย่างนั้น
KS เนาะ
รู้จักไหมรู้จักคนใน
KS
KS ไหมจ๊ะ
หรือ TS
KS จ้ะ
KS
KS
ใช่จ้ะ
สำเนียงเราเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะ
รู้จัก
รู้จักใครจ๊ะ
รู้จักแล้วไม่รู้เหมือนกันรู้จักตะกี้ตอนนู้นเลย
รู้จักใครจ๊ะ เอ้า ทำไมล่ะจ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยน่าสงสาร
อืมไม่มีตังค์แล้วด้วย30,000ด้วยอะค่ะปรับอะ
ขาปรับ30,000
อืมใช่
โอ้ใช้ชีวิตในคุกโตในคุกนะจ๊ะเราอะ
ฮ่าน่าสงสารอยู่ด้วยกันนานๆนะทุกคน
ติ๋มเรา
อยู่ด้วยกันนานๆนะ
มาถูกทางแล้วนี่นี่นี่มีตังค์
อืมอืม
<laughs>
อืมโรบอต้าไหมเอ๊ะย่างจากเตาร้อนๆเมื่อกี้เลยอืม
<coughs> ว่าไปไอ้น้อง
นี่ไง คนนี้แหละติ๋มมาถูกทางแล้ว
โอ้สุดยอด
ธรรมดาใช่ หายไปเลยหมูปิ้งอ่ะ
ธรรมดา
แล้วใครเป็นคนแบบโอ้ย คนใน KS ล่ะจ๊ะยัดหนูเขามา15 ชั่วโมง16 ชั่วโมง หืม ฮัลโหลได้ยินไหมจ๊ะ
อ่าหนูได้กี่นะแป๊บหนึ่งนะทำไมมันเป็นเช้าติ้งอ่ะปรับไงนะ
ทำมือเป็นรูปหัวใจแล้วกดไปตรงตัวแซด
โอ้ทำมือเป็นรูปหัวใจอะไรของมึงวะเนี่ย ทำรูปหัวใจอะไรวะ
พี่
เรียทำอะไรอ่ะ
ไง
เรียบร้อย
ฮัลโหล ใครขึ้นตึก KS
ยังไงพี่
ใครขึ้นตึก KS ใครขึ้นตึก
ไอ้นะ
KS อ่ะทำไมเราไม่รู้จักเขาเหรอ
มีเหรอตรงไหนตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาโดน19 ชั่วโมงเขาคือใครอ่ะ
คือใครไม่รู้สัวๆจากแบบจริงๆเลยแบบไม่รู้จักเลย
แล้วก็แบบไม่รู้ใจไม่รู้จักจริงๆเลยอะนะ แล้วเขาเป็นแก๊งปะ
เป็นแก๊งเนี่ยเขาบอกเขาเป็นประชาชน
แล้วเขาได้กี่แล้วได้ไปได้ปูนไปกี่ถุง
อันนี้พี่สลิปเป็นคนแทงมาแล้วก็ยัดยากับลีอา
อืมแล้วไงอีก
ไอ้ลูกปูนที่ตรวจตอนเที่ยงก็มีหายไปหลายจุดอยู่
อืม โอ้ยแล้วเขาได้ไปกี่แล้วคิดว่าเขาได้ไปกี่ถุง
ลีอาว่าน่าจะหลายถุงอ่ะน่าจะแบบ4-5 ถุงอ่ะ
19 ชั่วโมงเลยเหรอ
ก็ลูปหนึ่งเลยอ่ะมันหายไปทั้งตึกอ่ะ
แล้วเขาเป็น VK ป่ะ
นะพี่
เขาเป็น VK ไหม
ไม่รู้
คิดว่าเขาเป็น VK ไหม
เป็น VK ไหมหรอไม่แน่ใจว่าเขาเป็น VK หรือเปล่าอ่ะ
อืม แล้วประเด็นคือ
นะมาคนเดียวอ่ะ
อยากรู้ว่าเขาทำให้แก๊งหรือทำคนเดียวหรือว่าเขาพลาดด้วยความไม่รู้จริงๆ อันเนี้ยพี่อยากรู้
เรียวคิดว่าเขาไม่น่าพลาดนะพี่ถ้าเกิดเขาพลาดอ่ะ พลาดเขาจะไม่ทำอย่างนี้3 รอบอะพี่เพราะว่าเขาไปเกียนพี่สลีปที่เราหมูรอบนึง
อืม
ก็มาเกียนที่ตึกที่มันมี3 ชั้นรอบนึงแล้วก็มาตึก2 ชั้นอีกรอบนึงจนโดนพี่สลีปแทงอ่ะ
อืม เขาโดนสลิปแทงด้วยก็คือเพื่อก็ พอเข้าใจว่าน่าจะเป็น VK แหละดูทรงแล้วถูกต้องไหม
ใช่ ใช่
อ่าเออพี่เจอเขา19 ชั่วโมงนะก็เลยงงๆว่ายังไง
พี่ก็ลองคุยดูในนั้นอะในคุกอะ
เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อน
ได้ค่ะ
โอเค
พี่พาขึ้นไม่ใช่พาขึ้นแล้ว ชื่อขึ้นก็ไม่ใช่แล้ว
ขาขึ้น ขาขึ้น
พี่ชื่ออะไรนี่สรุปนี่
แล้วมีหน้ากากวะมีหน้ากากเท่ๆกันปะ
ผมเหรอ
ใช่
มี
ว่าไป
ผมใส่แต่อันเนี้ยปกติอ่ะเฮ้ยไม่ใช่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 
เชด ไหนอะเฮ้ยอันนี้พี่ก็มีนะอันนี้พี่ก็มีนะ
อันนี้ นี่ผมใส่อันนี้ปกติ
เย
นี่แหละคือตัวผม
พี่ใส่อันนี้ ไม่ไงโคตรเฟี้ยวเราใส่อันไหนอ่ะ
เฮ้ยเว้ยเอ้ยผมใส่สีม่วงงั้นอะ
มีเปล่าใครมันชื่ออะไรวะ
โอเค
โอ้ แล้วพี่ชื่ออะไรกันโล
พี่ชื่อพาขึ้น
โอ้ชื่อผาขึ้นด้วยโอ้โหสุดยอดผา
อืม ใช่
พี่พาขึ้นพา
ขึ้น
พาขึ้น
ผมเข้าคุก
ใช่พาขึ้นมันในคุกนี่ไง
ผาสุดยอด
เฮ้ยแล้วเติ๋ม
ผาขึ้น
มีหน้ากากเปล่า
อันนี้ไม่มีหน้ากาก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีมีแต่ชุดเอี่ยมตัวเนี้ยแหละ กับน้องเบานี่
อืม ไม่มีหน้ากากเลยเหรอเราอ่ะ
ไม่มี
อืม
หน้าที่ไหนอะหน้ากากอะ
ก็ซื้อที่ร้านไง
แถวนี้แหละต้องถักอ่ะ
อันนี้นะ
เฮ้ยเว้ย
มีอันเนี้ยโอ้โห
เชดเฮ้
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะโปรโมทแล้ว
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้จอแดนจอแดนมึงต้องเอาแล้วจังหวะนี้มันต้อง
ไม่ได้โปรโมทเลยจริงๆอะมีอันเนี้ย
จอแดน
อะไรนะพี่
ระวังหลอกนะครับผมเป็นห่วง
ผม ฮัลโหลหูดับเหรอ
แม่งโดนพันกว่านาทีน่ากลัวเกินไปปะวะ
จริงเหรอพันนาทีจริงเหรอเนี่ย
เออมันต้องโดนอะไรต้องไปทำอะไรมาแน่ๆถามจริง
ภายนาทีไม่จริงจัง
ใช่
เออมันต้องไปทำอะไรมา
จริง
ใช่
แน่
ได้ทำอะไรมาแน่ๆอะดู
ๆทำอะไร
เอ้ย
โซ่บัตรประชาชนหน่อยดิ
อ่าโซยังไงเหรอ
เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ ID card แล้วก็ใช้
ใช่
นี่บัตรอนุบาลหมับเข้าให้เดี๋ยว ไปซื้อหมูปิ้งก่อนดีกว่า
พี่นี่ต้องซื้อจากติ๋มพี่
ไม่เอากูซื้อเอง500เองไอชิบหายเอ้ยกูจะซื้อเป็นพันทำไงล่ะ
ติ๋มหลอกขายผมติ๋มหลอกขายผมมันพันน่ะ
ปล่อยมัน เองมันบื้อ
หลอกขายผม
มันไม่
จ่ายไปแล้ว1,000
มันไม่ได้หลอกขายเองเองมันโง่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ได้หลอกขายเอง
ถือว่าเราช่วยคนติดคุก500
โอเคโอเค
ผมไม่รู้ไงพี่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาในเนี้ยปกติเหินเดียวหลุดไง
โอ้
เฮ้ย
โหเช
เวอร์นะ
เมื่อกี้เหินเดียวก็หลุดนะเห็นปะ
<laughs> จริง แล้วพี่ลงตอนไหนไม่บอกผมเลยนะว่าเอ้ยน้องลงรถอะไรเงี้ย
ไม่มีอยู่แล้วความไวเป็นของปีศาจไอ้น้อง ไอ้ติ๋มเล่าให้
โอ้
ไปเป็นความ
ฟังดิโดอะไรมาเนี่ยอยากรู้
มันเล่าได้เหรอพี่จี
ทำไมอ่ะ
พี่มันเศร้า
เรื่องมันเศร้ามันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เศร้ามากหนูไป ตูน
ไปจกไปทั่วดิรู้ว่าเป็นของแก๊งแล้วก็ไปจกไปทั่วดิ
อ้าว ไม่รู้อ่ะเพิ่งรู้ว่ามีแก๊งคุมด้วยพี่ ปกติอยู่คอกหมูอ่ะ
อยู่คอกหมูอ๋อคอกหมูเขาก็มีคนคุมนี่
อ๋อเหรอไม่รู้เดี๋ยวนี้มีคนคุมหมดแล้วเหรอ
แล้วเราอยู่เป็นเพื่อนเรามีเพื่อนไหมเรามีเพื่อนแบบมีเพื่อนมีแก๊งเลยไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีมีแต่ป๋าคนเดียว
ป้าชื่ออะไรอ่ะ
กูกู
กู้ กูกู้คือใครวะ
แล้วป้าป๋าชื่อกูกูกู นะ1,057 นาทีแล้ว
อีกกี่ชั่วโมงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นนาทีอะยาวมาก
เยอะมากเลยเหรอ ไอ้เหี้ยดักแชทนี้แม่งน่ามัน
พี่พาขึ้น
ว่าไง
ป่าพี่เรียกเฉยๆกลัวลืมชื่อ
เดี๋ยวโอเค
เออพี่ผาขึ้น
ว่าไปสิ
นะพี่ผาขึ้นนะเนี่ย
KS มาไอ้เหี้ยดักแชทนี้มัน
พี่คนต่อกระชาเต็มเลยอ่ะ
เออเต้นโชว์ดีกว่า
กำลังเปลี่ยนชุด
โชว์ไปติ๋มนั่นแหละดี
อ่ะโชว์หนึ่งสเต็ป
จับบา ไอ้เหี้ย
ผมเห็นติ๋มไปวิ่งแถวคอกหมูอ่ะพี่
อ่าใช่ปกติหนูจอดรถอยู่คอกหม
ข้อหมูก็ไม่น่ามีคูนอ่ะแต่คือเราขึ้นตึกอ่ะแล้วมีคนเตือนเราแล้วมีคนเตือนไหมมีคนบอกว่าอย่าขึ้นนะอย่าจกนะมีไหม
มีคนบอกว่ามาทำอะไรหนูบอกว่ามาเที่ยว
แล้วเราไปเที่ยวทำไมรู้ว่าเป็น
แม่
แล้วหนูก็ขับรถออกมาแล้วก็ไปเที่ยวไม่
ที่ของแก๊ง แล้วเนี่ยเราเนี่ยนั่นสมควรนี่ไงนี่คือต่อยให้ดูว่าอย่าไปทำแบบนี้อีก
ผิด ผิดเลยอ๋อโอเค
เข้าใจไหมนี่คือตัวอย่าง
ตัวอย่าง example example
ใช่อย่า
อ่า example
โอ้ XM สเปอร์
เฮ้ยพี่เหลือนาทีเดียวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะติ๋ม
เอาไว้เจอกันหนูรออยู่นี่เสมอแหละทุกคน
โอเคพี่เหลือกี่นาทีอ่ะพี่พาขึ้น
พี่พาขึ้น
จาขอบ
นะ
จ๋าครับพี่พาขึ้นจ๋าครับ
อ๋อ <laughs>
น่ารักที่สุดเลย
เฮ้ยเวลาเราเข้ามาเราก็บอกว่าเฮ้ยนี่คือเป็นแม่บ้านรุ่นใหญ่สุดแล้วเข้ามาเราต้องทำตัวเป็นนักเลงเข้าใจไหม
เลย อ่าถูกต้อง ใช่
ต้องทำตัวนักเลงเราจะมาติ๋มติ๋มไม่ได้เราจะแบบมาติ๋มติ๋มอะไรอย่างงี้ไม่ได้เข้าใจไหม
จะคู่ด้วยฟอฟอ บอกเลยว่าจะคู่ฟอฟอ
เออแบบว่า เออ
พี่ผม
ฟอเนี่ย
ให้
เอ้ย
โดน
รู้ซะบ้าง
ผมรอ
แน่
ใครติดมานานว่าไง
พี่ผม เฮ้ยผมรอพี่หน้าสอนอนะ
เออ ให้รู้ว่าใครเป็นใคร
หารถมารับด้วย
โอเค
จริงหลังไปไหนวะ
โดนแน่ใครมาเข้ามาคู่ฟอเนี่ย ก็ โดนแน่ เต้นต่อ โอ้
ชีวิตน่าสงสารนะ
น่าสงสารที่สุดเลยน้องเบานี่ก็ไม่รู้เรื่องด้วยอะ จอดอยู่ตรงนู้น
แล้วพ่อไม่ช่วยเลยเหรอเรา
ไม่มีอะป๋าไม่อยู่หายไปไหนไม่รู้
จะคิดว่าจะมีคนช่วยบ้างไหม
ไม่น่าจะมีอะ รู้จักแล้วหรือ
แล้วเราจะอยู่อย่างนี้ยาวๆเลยเนี่ยนะ
โจ
ไหนติ๋มโกโปด้วยเหรอไหนขอโกโปหน่อย
น่าจะ เอาไปแล้ว2 ชั่วโมงน่าจะได้
วันละเท่าไหร่นะ
ไปแล้ว2 ชั่วโมงก็8 วัน นี่ในคุก จุกุกจุกุก
แล้วชีวิตจะมีความสุขยังไงวะอยู่ในคุกแบบ
น่าจะมีนะ นี่ไงเดี๋ยวก็เจอลุงอีกก็
เท่ากับกี่ชั่วโมงนะ
16 ชั่วโมง
ตอนนี้เหลือ16 ชั่วโมงเหรอ
หนูติด16 ชั่วโมงน่าจะติดไปประมาณ2-3 ชั่วโมงแล้ว มันมีบ้าเจียวเราไปเอาจากไหนหรอมันขาย
มันมีบัตรเจียวอะไรนะเดี๋ยวพูดดีๆ
มีคนจ้าง บ้าเจียวบ้าเจียวอ่ะ
บัตร โอ้ยพูดดีๆสะกดดีๆไอ้สะกดดีๆไอ้ติ๋ม แม่งเอ้ย
บ้าเจียว
บัตรอะไรนะ
บ้าเจียว
บัตรอันเจลมีเอาคำว่าอันด้วย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ้านอันเจียวตรงไหนมันอยู่ตรงไหนไม่น่าดู
เออบัตรอันเจลบัตรอันเจลอะไรล่ะแม่งเอ้ย งานสุดกูเป็นลุงไปแล้ว
อ้าวคุณลุงตีกี่นาทีเนี่ยโอ้ท่านี้ก็โอ้
เดี๋ยวขอไปดูก่อน 15 สตรีมอยู่ด้วยเหรอ
เพิ่งเห็นท่าเต้นไหมโอเค โอ้
ไป
เท่เหมือนกัน โอ้
เออศึกษาท่าเต้นเลยไหนๆก็ใช้ชีวิตอย่างนี้นะ
เราอาจจะเป็นการชำนาญการพิเศษก็ได้
เอาไปให้กำลังใจเขาหน่อยไปลองดู
โอ้ โอ้ปะ
แป๊บนึงนะ
แก๊กแก๊ก
แก๊กแก๊ก มีแก๊กแก๊กด้วยเหรอ ฮะ
แก๊ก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 
กูกูกู
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินนะให้
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีลูกอะไรของเองวะเนี่ยไอ้ติ๋ม
ลิงน้องแจ๊กแจ๊กไปเชียงเรียกของลิงด้วยลิงมันไม่อยู่นิ่ง ลุงโดนกี่นาทีนะคะคุณลุงชื่ออะไรนะ
เออไม่ต้องรู้หรอกชื่อพาขึ้น
คุณลุงผาขึ้นอู้
เออ
ผาขึ้นจริงด้วยเนี่ย นะเต้นโชว์เลย
ไปให้กำลังใจติ๋มหน่อยไป15 ชั่วโมงจริงเหรอจะช่วยบัตรจะช่วยอันเจลจริงนะ
ท่านี้เลยน่ารักจัง
ไอ้เหี้ยต้อง แล้วเข้ามาแค่ได้วันละ2 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่มีใครเอาออกไปได้มีที่นี่ไหมลุง มีทางหนีไหม โอ้ยหิวข้าวแล้วกินข้าวก่อน
มึงหิวข้าวแต่มึงไม่หยุดเต้นเนี่ยนะแม่งเอ้ย เข้ามาวันละ2 ชั่วโมงทำงานได้วันเท่าไหร่
ปกติตกแต่ปูนะ
อุ้ยหงุดหงิดลำคอจังเลยเนี่ยฮะ ไหนทำลำคอดีๆสิ
ทำลำคอดีๆอะได้ยังอะ
เออโอเคมันไม่ขัดเอามาขัดหายอีกแล้ว เอาดี
ช่วงนี้มีปัญหากับขอลงขอไม่ค่อยดี
ๆคอไม่ดีแต่ก็ขยันพูด
เอ๊นี่หลบ
นะ
แม่สวิงตกเลย
นะ โอ้ยอ่ะถามตรงๆเลยนะ
นะ
รู้จักกลุ่ม VK ไหม
VK คืออะไรเหรอ
กลุ่มที่มันประท้วงเรื่องปูนอ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จัก ไม่รู้อ่ะ เพิ่งกลับมาได้สิบกว่าวัน10
ไม่รู้จักอ่ะ กลับมาได้กี่วัน
กว่าวันหายไป10 กว่าวันนะ
หายไป10 กว่าวันแล้วเพิ่งได้กลับมา
ใช่กลับมาก็โดนเลยอะดวงโคตรดี แกะ อะแกะ
16 ชั่วโมงนี่เท่าไหร่วะ
16 ชั่วโมงไม่รู้เหมือนกัน แกะแกะแกะ
กำลังคิดอยู่ว่าช่วยดีไหม หาเงินได้วันเท่าไหร่
ปกติหาได้วันละ2-3 หมื่น
วันละ2-3 หมื่นหาวิธีไหน
ใช่ จกปูน
จกกับใครเอารถใครจก
เอาน้องมานี่ไปจก
โอ้ยพูด ขยันพูดจริงๆ ฮะ
รู้อะไรด้วยอะไรอะเจ้าอยู่อะ
เอารถอะไรไปจกนะ
บาวนี่
แล้วไอ้เบลนี่มันคือใครอ่ะมันรถรุ่นอะไร
บาวนี่เป็นรถรุ่นปุ๊กปิ๊ก
วันนึงจกได้กี่ถุง
วันหนึ่งจกได้20 ถุงบางทีเหนือสุด
แล้วก็ไปจกท่าเรือเดี๋ยวก็โดนเขากระทืบแล้วเดี๋ยวก็ไปจก
ไม่ได้โจกท่าเรือหนูไปโจกคอกปูนอย่างเดียวแต่
แล้วไปจกที่ไหน แล้วเดี๋ยวไปขึ้นตึกนู้นเดี๋ยวเขาก็โดนเขาแทงอีก
มา นะเอาเลยวันนี้ไปโจกที่ใหม่อะไปโจกตึกปูนแล้วเจอของดี
ถ้าสมมุติอันเจลมาต้องเอาปูนมาส่งพี่
คุณมาส่งที่
วันละ10 ถุง
10 ถุงเองเหรอ
วันละ10 ถุงทั้งหมด200 ถุงเอาไง
200 ถุงวันละ10 ถุงอู้ easy สบายมากถ้าโดนนี่ก็ ไม่รู้ตรงไหนมีแก๊ง
ส่งวันละ10 ถุง ทั้งหมด
ส่งวันละ10 ถุง
โอ้โหมันไม่ได้300 ถุงแล้วกันนะ เอาไม่เอา
100 ถุงแกะแกะ
เอาไม่เอา
ได้หลักจังเขาทาตีนนะฮู้
โอ้ยคุยก่อนมึงอยากติดคุกหรือไงเนี่ยไอ้ติ๋ม
เอายังไงก็ได้ไม่อยากซักผ้ามือจะเปื่อยแล้ว
วันละ10 ถุง
10 ถุงแกะแกะ
จะไม่เรียกไอติ๋มนะจะเรียกไอแกกแกกเอาไง
เอายังไงอะหนูต้องจ่ายยังไงตอนนี้มีในรถอยู่10 ถุงอะ
จ่ายวันละ10 ถุงทั้งหมด
เอาไปก่อนได้ไหม 10 ถุงแถมให้ไหมอะ 12
จนตั้งแต่วันนี้จนถึง สิ้นเดือน
จนหนึ่งสิ้นเดือนอู้อีบายบือสะดือโบ
แล้วถ้าวันไหนไม่จ่ายวันไหนไม่ส่งไม่เอามาเนี้ย
ก็จะเต้นให้ดูก็ได้
ไม่เต้นถ้าวันไหนไม่ส่ง
สงสารบวกหนึ่งช่วย
ถ้าวันไหนขาดติ๊กไปก็จะเพิ่มบวกไปอีก10
อู้
โชว์บัตรประชาชนมา
easy สบายมากอ่ะสวยอย่างเงี้ย บัตรประชาชน โอ้รู้มาเลย นี่
มีเบอร์ไหม
มี
2
เบอร์
4 4เบอร์กูเบอร์อะไรวะ
เบอร์นู่เบอร์นี่
ไม่เอาไม่เมมเบอร์ใครเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ นู่เบอร์
24880ใช่เปล่าวะ
ฮะ
24880
24880บอกใครอ่ะ
วันตีนอีกแล้ว
24880เบอร์ลุงเหรออ่ะ save
รู้จัก VK ไหมถามอีกที
save ไม่รู้จัก
ถ้ามารู้ที่หลังนี่คือติด24 ชั่วโมงแล้วนะบอกไว้ให้นะเตือนก่อนนะ
อ๋อทำไมหรอวีเคเขาคือใครอะเป็นแก๊งไม่หรอ
นะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะเมืองเนี้ย
ไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำไปทั่วใน20-30 ชั่วโมง
อ๋อมันแก๊กๆอะ
สรุปยังไง เฮ้ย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 ไอจอแดนระวังมดกระโดดด้วยมดมดมด ไอเชี่ยมดตัวอย่างใหญ่เลยไอเชี่ยผายมึงไม่กลัวมดแถวนี้หรือไงมดตรงนี้กัดเจ็บนะเว้ย ไอเร็วมดแถวนี้มันดุไปเร็ว
ฮะ
อย่ายืนหน้าสอนอบ่อยรถมันมดมดมดเร็วเร็วเร็วจะมดมดเต็มเลยแต่อุ้ยมดเต็มพื้นเลย
ไปพี่มา ขึ้นตัวแรงผมเลยนะนี่
ตะกะลินระวังมดนะ
ไปไหนนี่พี่
นะ
ไปไหนนี่
โทรหาลูกสาวก่อนแป๊บนึง
ไหนไปไหนไปไหน ไม่เอานะคันนี้ไม่เอานะไม่ไหวนะคันนี้จบ
เฮ้ยหมิ่นอีกแล้วว่ะเมื่อกี้จบได้ตั้ง3 ถุง
เฮ้ย3 ถุงได้เก็บหรือเปล่า
ก็เกมเมื่อกี้ไง
ธุรกิจรัดกุมนี่จับโทรศัพท์ไม่พักเลยอ่ะ
อยู่ไหนลูก ลูกอยู่ไหน
หนูอยู่โดนเทนนี่น่ะ มารับดาชาดอนน่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวแดดไป
ครับไกล
เฮ้ย ฮัลโหล ล่าสุดมันเมินที่มาแล้วปล่อยแล้ว
เปิ้นตัวขนาดครับไอ้
เฮ้ย
อะไรนะ
บะได บะไดไอ้
เป็นจะได้พ่อง
ฮะเฮ้ยเน้นท่องยัง
ฮัลโหล ใครวะ
อ่ะเมมเบอร์แล้ว
โอ้ยโทรมาอีกแล้วมันต่อยไม่ได้
โทรศัพท์ไม่เคยขาดสายนะเว้ย
ฮะ
อ่ะเมมแล้ว
โทรศัพท์อะร้อนสาย
ลุงหายไปไหน
เออจะเมมก็เมมอะไรไปเดี๋ยวแป๊บนึงว่า
ไหม้สายร้อนไปหมดเลย
หายไปไหนหรอ
โอ้ยเออวางไปเถอะแม่งเอ้ย อะไร
ธุรกิจเยอะไงพี่
ธุรกิจเยอะอะไร มานี่ดิมานี่ก่อนไอ้จอแดนรออยู่นี่ก่อน
โอเคครับ
อะไรนี่จะแดนไหนนี่ เย้ยไปหาหลอกเขาอีกแล้วบ้างหลอกทำงานอีกแล้วบ้างนี่เย้ย
ไม่รู้เจอ มึงอย่ารู้ดีมึงนี่รู้ดีจังเลย รู้ข่าวเรื่องที่เรายัดยาคนอื่นไป19 ชั่วโมงปะ
เอออะ
รู้ปะ
ครับทำไมอะ
รู้ไหมล่ะ
ไม่ใช่พวกเรานี่
ไอ้สลีปมันยัดไป
เออทำไมอะอ๋อ
19 ชั่วโมงเล่าดิคิดว่าเป็นไง
ตอนสลิปยัดอะแล้วก็เหมือนแบบเขาบอกว่าอะไรนะ ตำรวจไปเอาเขาพาไปโรงพยาบาลเหรอแต่เหมือนแบบไม่เจอของมั้งเหมือนของหายไปอะ ติดแค่คดีปูนธรรมดามั้ง
ติดคดีปูนเลยเมื่อกี้เข้าไปเจอ16 ชั่วโมง
เอาไม่กี้เหรอเมื่อกี้ไม่รู้เลยไม่คดีเมื่อกี้ไม่ผมไม่รู้
19 ชั่วโมง ดูทรงแล้วเขาน่าจะพลาดจริงป่ะ โทรหาสลิปปริอาดิ
ใครฝั่งนู้น